กลางคืนที่ไร้แสงดาว เจ้าชายมารยืนอยู่บนยอดเขามองเปลวไฟสงครามที่โหมกระหน่ำทั่วแผ่นดิน ขณะเขากำลังจะเหวี่ยงพลังมาทำลายทุกสิ่ง เสียงหนึ่งดังขึ้นอ่อนโยนแต่หนักแน่น ราวลมฤดูใบไม้ร่วง หยุดเถิดเจ้าจะทำลายโลกหรือแค่ทำลายหัวใจตัวเองกันแน่ เขาหันไป และนั่นคือวันที่นักพรตหญิงผู้สว่างที่สุดในแดนมนุษย์เข้ามาหยุดยั้งความมืดในดวงใจของเจ้าชายมารด้วยเพียงดวงตาที่สั่นไหว ด้วยความเมตตา หวานแต่เจ็บลึกแต่สง่างามผสมกลิ่นอายเทพมารพรหมลิขิตตำนานกล่าวว่าบนสวรรค์ชั้นที่เก้าซึ่งเต็มไปด้วยเปลวเพลิงมารมีเจ้าชายองค์หนึ่งนามว่าหลันอู๋หานถือกำเนิดจากเปลวเพลิงแรกเริ่มของโลกยามเขาร้องไห้ครั้งแรกเปลวเพลิงได้แผดเผาเมฆทั้งสิบลมยามเขาโกรธท้องฟ้าทั้งผืนมืดลงราวเวลาถูกกลืนเขาเติบโตมาพร้อมคำสาปยิ่งหัวใจวาวุ่นไฟมารจะยิ่งกลืนกินสรรพสิ่งเพียงการเต้นของหัวใจก็สามารถเปลี่ยนแผ่นดินให้กลายเป็นทะเลเพลิงได้ดังนั้นสวรรค์จึงสั่งห้ามห้ามรักห้ามผูกพันห้ามรู้สึกห้ามไว้ใจใครแม้แต่คนเดียวเพื่อให้โลกปลอดภัยแม้หัวใจเขาต้องแหลกสลายก็ตามหลันอูหานจึงเติบโตในความงดงามแต่เดียวดายเกินกว่าจะเป็นมนุษย์เขาเป็นเปลวไฟที่สวรรค์หวาดกลัวเป็นความมืดที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้จนวันหนึ่งในสนามสงครามที่เต็มไปด้วยเถ้าถ่านซากเมืองยังอุ่นร้อนด้วยเพลิงที่เพิ่งมอดเสียงร้องคร่ำครวญดังไปทั่วหุบเขาหลันอูหานยืนอยู่ท่ามกลางเปลวไฟพร้อมทำลายเมืองสุดท้ายที่ยังเหลือบนแผ่นดินแต่ทันใดนั้นท่ามกลางลมหนาวอันเฉียบคมมีหญิงสาวชุดขาวคนหนึ่งก้าวออกจากหมู่เมฆผมยาวพริ้วราวม่านหิมะดวงตากระจ่างใสเหมือนบ่อจันทราเธอคือไป๋ซิงหลัวนักพรตผู้เกิดจากดอกเหมยที่เบ่งบานกลางฤดูหนาวเธอมีพลังแสงที่อบอุ่นพอจะปลอบใจแม้กระทั่งดวงวิญญาณที่หลงทางที่สุดเพียงแรกเห็นหลันอูหานรู้สึกว่าเปลวเพลิงในใจหยุดสั่นไหวเหมือนลมอ่อนๆพัดผ่านกองเพลิงให้สงบลงเพียงชั่วลมหายใจเธอเดินเข้าใกล้แม้พื้นดินใต้เท้าเขายังคงร้อนระอุแม้ทุกก้าวคือความเสี่ยงที่อาจถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแต่เธอก็ยังเดินอย่างไม่หวาดกลัวเจ้าเจ็บใช่หรือไม่เสียงเธอนุ่มจนเหมือนเสียงหิมะร่วงหากเจ้าไม่อยากทำลายโลกก็ไม่ต้องทำลายตัวเองอีกแล้วเพียงประโยคนั้นเจ้าชายมารผู้ที่ไม่มีใครเคยเข้าใจกลับรู้สึกเหมือนหัวใจถูกสัมผัสครั้งแรกเธอไม่เห็นเขาเป็นปีศาจเธอเห็นความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ลึกกว่าเปลวเพลิงตั้งแต่นั้นพวกเขาพบกันในทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงใต้ต้นเหมยที่มักปริบานแม้ท่ามกลางสงครามเธอเล่าเรื่องมนุษย์เขาเล่าเรื่องของมารเธอยิ้มอ่อนโยนเขาหัวเราะอย่างเงียบงันเธอเติบโตกลางแสงเขาเกิดท่ามกลางเงาแต่ทั้งคู่ต่างเติมเต็มความว่างเปล่าให้กันและกันอย่างงดงามแต่พรหมลิขิตโหดร้ายเพราะนักพรตไม่อาจรักมารและมารไม่อาจครอบครองแสงเมื่อสวรรค์รู้ถึงสิ่งต้องห้ามพวกเทพส่งทัพลงมาเพื่อพาไป๋ซิงหลัวกลับหลันอูหานต่อสู้จนเลือดสีมาไหลทั่วพระกรเขาไม่เคยหวาดกลัวเทพแต่ในวันนั้นเขากลับกลัวว่าเธอจะจากไปมากกว่าอะไรทั้งหมดครั้งสุดท้ายก่อนถูกแยกจากเขายื่นมือสั่นไหวแต่ที่แก้มเธอแผ่วเบาแม้เปลวเพลิงยังคงเต้นอยู่ปลายนิ้วหากข้าต้องอยู่ในความมืดชั่วนิรันดร์เจ้าก็คือแสงเดียวที่ข้าขอจดจำไปจนสิ้นลมหายใจเธอยกมือแตะหลังมือเขาแววตาคล้ายจะร้องไห้แต่ก็ยังอ่อนโยนเหมือนเดิมแม้โลกจะสั่งให้เราแยกจากแต่ความรู้สึกไม่มีใครพรากมันไปได้ข้าไม่เคยหวังให้ท่านเป็นแสงข้าแค่อยากให้ท่านรู้ว่าแม้ปีศาจก็สมควรได้รับการโอบกอดประตูแดนสวรรค์ค่อยๆปิดเปลวไฟค่อยๆเงียบลงเหลือเพียงดอกเหมยกลีบสุดท้ายที่ร่วงหล่นท่ามกลางความเงียบงันและไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายแล้วความมืดรักแสงหรือว่าแสงรักความมืดมากกว่ากันเรื่องนี้เตือนเราว่าบางครั้งคนที่ดูอันตรายที่สุดคือคนที่เจ็บปวดที่สุดแต่ซ่อนมันไว้หลังความแข็งแกร่งและคนที่ดูอ่อนโยนที่สุดมักเป็นผู้ที่ยอมแบกรับความเจ็บของคนอื่นแม้รู้ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายถูกเผาผลาญ รักของหลันอู๋หานและไป๋ซิงหลัว คือบทเรียนว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การเปลี่ยนอีกฝ่ายให้เป็นแสง แต่คือการอยู่เคียงข้างเขาแม้เขาอยู่ในความมืด บางรักไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อครอบครอง แต่เกิดขึ้นเพื่อเยียวยากัน และจงจำคำนี้ไว้ว่าความอบอุ่นเพียงหนึ่งคน สามารถหยุดสงครามทั้งหัวใจได้เสมอ